อีกหนึ่งความปัง เซ้นต์ ศุภพงษ์เซ็นสัญญาช่อง 3 ในฐานะนักแสดงพร้อมลุยงานละคร ฮอตแบบสุดๆกันไปเลยจ้าสำหรับหนุ่มเซ้นต์ ศุภพงษ์เจ้าของช่องเซ้นซุปทีวีหนึ่งในครีเอเตอร์สังกัดออนไลน์สเตชันหลังจากที่เพิ่งเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่กับครอบครัว True 5G ไปหมาดๆและล่าสุดเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่อง 3 ไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แฟนๆ แห่ไปให้กำลังใจหนุ่มเซ้นต์พร้อมหอบของขวัญช่อดอกไม้แสดงความยินดีมากมายกันถึงหน้าช่อง 3 มาลีนนท์และยังส่งให้แฮชแท็กส่งเซ้นซุปเข้าช่อง CH3 ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว หลังจากที่หนุ่มเซ้นต์เคยนั่งแท่นผู้จัดซีรีส์วายยังแอบหลงรัก The Series ลงจอทางช่อง 3 และตอนนี้พร้อมทำงานกับช่อง 3 อย่างเต็มตัวในฐานะนักแสดง หนุ่มเซ้นต์ยังกล่าวอีกว่าดีใจมากครับ ที่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวช่อง 3 หลังจากที่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับช่อง 3 อยู่บ้าง วันนี้ก็ได้เข้ามาร่วมงานแบบเต็มตัวแล้วครับ ถือว่าเป็นการโตไปอีกหนึ่งขั้น จากที่เล่นซีรีส์วัยรุ่นก็ได้มาเล่นในบทบาทที่หลากหลายมากขึ้น ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อป ละครเรื่องใหม่ก็ต้องปรับอีกเยอะ และเตรียมเดินหน้าเปิดกล้องต้นเดือนมีนาคมนี้ และพลาดไม่ได้กับซีรีส์เมคจากเกาหลีสำหรับ Sing Again ที่หนุ่มเซ้นต์แสดงนำก็เตรียมรอคิวจอลงทาง True ID เร็วๆนี้ เรียกได้ว่าฮอตตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว ส่วนใครที่คิดถึงหนุ่มหน้าหวานคนนี้ก็สามารถเข้าไปชมคลิปต่างๆของหนุ่มเซ้นต์ได้ทางช่องเซ้นซุปทีวี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนุ่มเซ้นต์